คุณผู้ชมครับก่อนที่จะถึงวันพุธที่ ห้า กันยายนนะครับที่สนาม เอส ซี จี Stadium จะมีฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะฮะผมจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูการเจอกันระหว่างทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับทีม TOT เอส ซี ที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วันนั้นยังใช้ชื่อว่ายามาฮ่า Stadium อยู่นะครับ ก็จะมาดู สอง เกม ที่เล่นในบ้านของทีมกิเลนผยองของเราว่าผลงานการเจอกันของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ มาดูสกู๊ปโหมโรงก่อนนะครับนาทีที่ สิบสี่ นะฮะดาโนซิก้าจ่ายให้คริสเตียนกวาคูหลุดเดี่ยวเข้ามาไม่เอียงตัวนิดๆและก็แปะเข้าประตูไปอย่างง่ายดายครับ แหมได้ประตูขึ้นนำเร็วครับจังหวะนี้ ต้องชมดาโนเซียก้าด้วยนะครับที่จ่ายบอลตัดทะลุเซนเตอร์แบ็กของทีม TOT เอส ซี แล้วก็คริสเตียน เอียงตัวนิดๆนะฮะ แปรลอดตัวผู้รักษาประตูทีม TOT เข้าไปครับก่อนที่ช่วงท้ายนะฮะทดเวลาบาดเจ็บ ปฏิภาณ จะเข้าสกัดปิยพลบรรเทาแบบโฉงชางครับผู้ตัดสินไม่ลังเลก็เป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษทันที เนี่ย สไลด์มาไม่โดนลูกเลยครับ โดนปิยพลเต็มๆ ดาโนเซก้ารับหน้าที่สังหารจุดโทษ ยิงเข้าไปไม่เหลือครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สาม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำทีม TOT เอส ซี ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ยิงไปตรงๆนะฮะผู้รักษาประตูของทีม TOT พุ่งไปผิดทาง จบเกมการแข่งขันนะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะกิเลนผยองเอาชนะทีม TOT เอส ซี ไปได้สองประตูต่อศูนย์ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาในปีนี้นะครับเป็นเลกแรกวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ TOT เอส ซี มาเยือนทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่สนาม เอส ซี จี Stadium ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับเนี่ยจะเตะในระบบเหย้าเยือนนะครับ ก็กิเลนผยองของเราจะเป็นเจ้าบ้านก่อนในวันพุธนี้ ก่อนที่จะกลับไปเยือนสนาม TOT Stadium ในวันพุธที่ สิบเก้า กันยายนครับ ก็ถือว่าเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ ของแจ้งวัฒนะเลยนะครับ มาชมไฮไลท์กันดีกว่านะครับ เจ้าบ้าน เอส ซี จี Muangthong United ชุดแดงดำส่วนทีมเยือน TOT เอส ซี นะก็ขาวฟ้าครับ นาทีที่หกเท่านั้นนะครับ จากลูกตั้งเตะของมาริโอยูรอฟสกี้ เวลาเกิดพุทธาสั่งกำแพงสองคนนะฮะให้ขยับขวานิดหนึ่ง และมาริโอโยนก็ไปให้ธีรศิลป์ขึ้นขวิดครับ แม่ สวยงามนะครับไม่ค่อยบ่อยนักที่เราจะเห็นธีรศิลป์แดงดาทำประตูจาก ลูกขวิดหรือลูกโหม่งนะครับ โอ้จังหวะนี้ขวิดไปเสาสองสวยจริงๆ วีระเกิดพุทธาก็ เซ็งนะฮะ อุตส่าห์บอกเพื่อนร่วมทีมแล้วเชียวว่าจังหวะนี้อันตรายนะครับเนี่ย โอ้โหธีรศิลป์ขึ้น แล้วสะบัดหัวดีมากๆครับแม่ เนี่ยแล้วมันเบียดเสาเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับ แต่ว่าทีม TOT เอส ซี ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับนาทีที่สามสิบห้านะฮะจากลูก คลุกคลิกคลุกคลิกหน้ากรอบเขตโทษนะฮะ นี่ครับลูกมันทะลักมาถึงประกิตดีพร้อมโอ้โหแล้วยิงเสาสองครับแม่ ตามมาตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วล่ะครับ ยิงดีด้วยนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวมาดูภาพช้านะครับ เนี่ยจากลูกคลุกคลิกคลุกคลิกโอ้โหแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับประกิตนี่ฮะถ้าเป็นนักเตะคนอื่นจะยิงเสาแรกนะครับแหมแต่แกเล่นเสาสอง ก็กวิน เซฟไม่ได้ครับจังหวะนี้มัน ห่างตัวมากเกินไปก่อนที่อีกห้านาทีจะหมดเวลาความสามารถเฉพาะตัวของธีรศิลป์แดงดา หลุดผู้เล่น TOT เข้ามายิงให้ทีม เอส ซี จี Muangthong United ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับ แม่เลี้ยงผ่าน ผู้เล่นของทีม TOT สองสามคนนะครับก่อนจะจบได้อย่างสวยงามและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่สวยประจำฤดูกาลของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ลูกนี้ผ่านมาก็เวลาเหลือห้านาทีเองนะครับจะหมดเวลาแล้ว
เนี่ยโอ้โหผู้เล่นของทีม TOT พยายามจะหยุดแล้วฮะเอาไม่อยู่นะครับโอ้โหแล้วจังหวะยิงเนี่ยกำลังขายังดีมากๆครับ จบเกมการแข่งขันที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อเล็กแรกนะฮะ เอส ซี จี Muangthong United ก็เอาชนะทีม TOT เอส ซี ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับ วันพุธที่ ห้า กันยายน ทั้งคู่จะโคจรมาพบกันอีกครั้ง ในศึกดาร์บี้แมตช์แจ้งวัฒนะ แต่เป็นถ้วยโตโยต้าลีกครับ รอบ แปด ทีมสุดท้าย ก็เชิญชวนกันนะครับ เตะดึกด้วยล่ะครับ หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า ใครว่างก็มาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเรากันเยอะๆนะครับ